และหลายคนอาจจะช่วงเวลาสงกรานต์แบบนี้คุณแขกนึกถึงว่าฉันอยากทำธุรกิจอะไรดีไหมไม่ได้คุยกับเพื่อนได้คุยกับครอบครัวว่า
ค่ะ
ไม่ทำ
ฮะ
ยุ่งยาก
ทำไมอะ
ขอเอกสารขออะไรราชการรู้ว่าจะจดทะเบียนทีหนึ่งเนี่ยนะโอ้โหวุ่นวายแม้กระทั่งออนไลน์นะวุ่นวายสุด
อืม
ก็ผมเพิ่งเปิดร้านกาแฟมาคุณชูวัฒน์
เออเออเล่าเล่าพี่เก๋
ๆวุ่นไหมเออเล่าหน่อย
โอ้ยคุณกว่าจะไปทำจดทะเบียนได้คุณแล้วมันจะมีหน่วยงานเยอะมากนะ
เป็นไง
ฮะ
คุณก็ต้องไปขอสาธารณสุขมาตรวจร้านคุณอีกคุณต้องทำภาษีป้ายคุณต้องทำประกันสังคม คือแบบมันหมดเวลากับการที่ต้องไปไปมาๆแล้วบางอย่างเนี่ยนะเราก็เชื่อว่าเราอ่านตามเว็บไซต์ไปแล้วแล้วไปเจอคนหน้างานบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแล้วถ้าเกิดว่าแบบรายได้เกินเท่าไหร่นะ1.8 ล้าน
เออ แล้ว ล้านแปดต้องจดแวต
ต้องจดแวตอีก
เออ
โหแล้วยังไม่นับ junk mail มาเพียบเลยนะหลังจากนั้นนี่นะเขาเอาข้อมูลไปขายหรือไงไม่รู้พอเราจดทะเบียนปุ๊บนำมาเลย
เหรอ เหรอ
อะไรคุณจดคุณยังไม่เลยนะ
บริษัทบัญชี ไม่เคยเหรอ
การสังขยอมคุณจดหรือยังเนี่ยคนอื่นทำอีก
คืออย่างนี้ของแขกอะกาดสันขยอมเป็นอีกบริษัทหนึ่งเป็นของคุณโอ
อ๋อ อ่า
ซึ่งเป็นหน้าที่เป็น retail
อืม
เป็นผู้จัดจำหน่าย
อืม
ดังนั้นน่ะ ส่วนคำผกาค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ แขกก็จดบริษัทคำผกา
อืม อืม
แล้วแขกอะส่งสินค้าคำผกาให้กาดสันขยอมจัดจำหน่าย
ไป distribute อ๋อ
อ่า
แล้วการทำงานของแขกคือแขกไม่ได้สัมผัสความยุ่งยากใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าแขกจ้างบริษัท
จ้างหมดเลย
ทำให้ทุกอย่างเลยแล้วก็มีเลขาหนึ่งคนแล้วแขกอ่ะไม่ทำอะไรเลยค่ะ
อืม
ซึ่ง
แขกทำธุรกิจแบบไม่ทำอะไรเลยเออ
ก็คือใช้เงินเอา
ไม่ถึงกับใช้เงินนะ
นั่นแหละต้นทุนเท่าไหร่
ที่มีคนมาดูแล
ใช่
เดือนละ5,000 บาท
โอ้ได้ถูกนะ
ได้ถูกนะอ่าเออ
เออผมไม่ได้ไม่มีปัญญาแค่ทำระบบบัญชีที่
เออ
เออ
จะต้องไปยื่นนู่นยื่นนี่นี่มันก็เกินแล้วเขาคิดกันเดือนละ 12,000ถูกสุดอ่ะ
เออ เหรอ
อืมใช่
นี่คือรายเล็กๆเลยนะ
เออ ของแขกแต่ของแขกก็สเกลมันเล็กมากแต่เขาว่าก็จะทำเรื่องใบอนุญาตให้หมดแต่แขกอะไม่ได้ทำร้านอาหารร้านอาหารยุ่งยากคือของแขกอะเป็น
เออ
OEM ใช่ไหมคะ
อืม
ให้ปันกันกรีนทำ OEM
อ๋อทำมาแล้วติดฉลาก
ใช่คือปันกันกรีนก็รับผิดชอบในการขออยอะไรให้หมดเ
อ่า โอเค
อื
ลย
ม
อันนี้เป็นเข้าแบบลักษณะแม่ค้าออนไลน์อย่างนั้นใช่ไหมเล็กๆแต่แล้ว
ก็รับสินค้ามาขายต่อ
แต่
แต่
ภาษีล่ะ
แขกเป็นเจ้าของผลิตแขกทำแบรนด์
จะทำแบรนด์แขกเป็นคนทำแบรนด์ไง
แขกทำแบรนด์แขกออกแบบผลิตภัณฑ์แขกออกแบบคุณลักษณะของสินค้าในแบบที่แขกต้องการ
อืม
แล้วแขก QC แขก บอกไม่ถูกอะแขก
แต่ว่าแขกไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงาน
ใช่
ถูกป่ะแขกไม่ต้องแบบว่าไปดูแลกระบวนการผลิต
อืม
ใช่ใช่
นะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้ที่เราชวนคุยกันเพราะว่า
แต่ที่แขกคุยที่แขกเคยเจออุปสรรคของผู้ประกอบการนะคะมันคือแบบพี่เก๋
อืม
เช่นอพอคุณขายเครื่องดื่มอ่ะคุณต้องขออนุญาตอีกแบบหนึ่ง
อืม
พอคุณขายอาหารคุณขออนุญาตอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ถ้าคุณขายเครื่องดื่มบวกอาหารคุณขออนุญาตอีกแบบหนึ่งถ้าคุณขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณขออนุญาตอีกแบบหนึ่ง
และมีแอลกอฮอล์ที่แบบว่าเปิดเป็นผับแอลกอฮอล์
โอ้โห
ใช่
ร้านอาหารธรรมดา
ใช่
เปิดที่มีการเต้น
นี่ที่
ใช่
เออ
ผมเคยเปิดเนี่ยมันแค่รับจ้างทำของนะแค่ทำหนังสืออะไรเงี้ยยังยุ่งยากมหาศาลเลย
เออ เออ
อืม
นี่โอ้โหถ้าไปพัวพันกับเรื่องใบอนุญาตที่ข้ามกระทรวงอีกนะ
ใช่
ตายตาย
แล้วมันจะมีเรื่องของการจดทะเบียนเพื่อไป
เออ
ขออินเทอร์เน็ตขอน้ำขอไฟ
เออ
อะไรเหล่านี้อีกอ่ะเออซึ่งเขาก็เลยบอกว่าการทำธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืมอืม
แล้วถามว่าในยุคที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อยุคที่รัฐราชการมันโตมากอ่ะ
อืมอืม
การที่ประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งอยากจะทำธุรกิจอ่ะเดินไปขอเอกสารเพื่อที่จะทำนู่นทำนี่อะ
อืม
ครับ
ถูกกดไว้ตลอดเวลานะ
ใช่
แต่ทีนี้มันมีอีกด้านหนึ่งที่ทำให้มันขอยากอ่ะ มันก็จะมีมิติของการขออนุญาตก่อตั้งโรงงาน
อืม
อ่ะซึ่งคนซื้อคนประชาชนก็จะรู้สึกว่าถ้าให้ตั้งง่ายๆเดี๋ยวก็จะมีโรงงานมาปล่อยสารพิษเดี๋ยวจะมีโรงงานมาเอาขยะมาทิ้งเดี๋ยวจะมีการเปิดผับเสียงดังรบกวนเรา
อืม อืม
คือพอมันเป็นข้อกังวลน่ะมันก็จะเปิดโอกาสให้รัฐราชการน่ะสร้างกฎระเบียบข้อห้ามอันยุ่งยากร้อยร้อยอันพันอย่างอ่ะเพราะในอีกแง่มุมหนึ่งก็กังวลเงินใต้โต๊ะด้วยแต่ว่าเราประชาชนก็ไป
อืม
endorse ด้วยไงใช่ไหมเราประชาชนน่ะเวลาเราด่าราชการหรือด่ารัฐบาลเนี่ยนี่เนี่ยปล่อยให้ตั้งโรงงานอย่างนี้ได้ไง
อ่าฮะใช่ใช่
อืม
เนี่ยปล่อยให้มาเปิดผับตรงนี้ได้ไงเนี่ยปล่อยให้มีร้านเหล้าอยู่ใกล้โรงเรียนได้ไง เราประชาชนเองก็ต้องปรับ mindset ของเราใหม่เหมือนกันร้านก๋วยเตี๋ยวว่าสกปรกทำไมไม่มีใครมาตรวจอาหารเนี่ยกินได้จริงหรือเปล่า
อือฮึ
อืม
มีสารพิษหรือเปล่าผักนี้สะอาดหรือเปล่าคือในแง่หนึ่งอ่ะประชาชนก็มีส่วนที่ส่งเสียงแล้วก็ด่าแล้วทำให้รัฐบาลอ่ะ
แล้วทำให้เกิดระเบียบระบบหยุมหยิมไปหมด
ทำให้เกิดระเบียบหยุมหยิมแต่มันมีคำพูดหนึ่งที่แขกฟังแล้วแขกก็ประทับใจนะคะจากนักการเมืองนี่แหละขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันคือเขาก็บอกว่า
อืม
เราต้องเปลี่ยน mindset นะไม่มีใครอยากจะเปิดร้านอะไรขึ้นมาสักร้านหนึ่งอะแล้วมีคนมากินอาหารในร้านตัวเองออกไปแล้วตาย นึกออกปะ
ใช่ใช่
เออใช่
คือต้องเชื่อในผู้ประกอบการด้วยอย่างแขกขายแชมพูอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมแขกก็ไม่อยากแขกจะเล่าประสบการณ์ตัวเองแล้วก็แล้วกันตอนแรกแขกจะไม่ทำแชมพู
ใช่ ไม่
อืม
ร้อยไม่ทำพันไม่ทำ
ไม่เพราะว่าแชมพูเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเลือกมาแล้วกลัวใช้แล้วผมร่วง
แล้วแขกอะบอกว่าแขกจะขายแต่สบู่เพราะสบู่อะมันดูไม่ออกหรอกว่าดีหรือไม่ดี คือมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อ่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขายแชมพูแล้วคนเอาแชมพูคุณไปสระผมแล้วแบบเขาหัวล้านไปครึ่งหัว
เขาจะโทษเรา
ชีวิตนี้คุณไปฆ่าตัวตายเลยนะ
อืม
อืม
นี่คือเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาคนจะทำของขายอ่ะคุณผู้ชม คนทำก็กลัวเหมือนกัน แต่เผอิญว่าปันกันกรีนอ่ะเขาก็ทำมาให้แขกขวดเล็กๆ แล้วก็บอกว่าไหนๆก็ทำแล้วอ่ะไม่ขายก็ได้ อันเนี้ยเอาให้คุณแขกไปใช้พอแขกใช้แล้วเอาดี
อืม
ผมของแขกเองอ่ะเดือน2เดือนแขกลองใช้อยู่3เดือนนะ แล้วดีแขกก็เลยตัดสินใจลอง
อืม
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคอย่างเราต้องมั่นใจด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าไม่มีใครอยากทำของออกมาแล้วมีคนซื้อของเราไปใช้แล้วผื่นขึ้น
อืม
ผมร่วงหรือกินของเราแล้วเข้าโรงพยาบาล
อืม
ตาย แต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีนี่ไงครีมกวนเองในส้วมหลังบ้าน
เออขายออนไลน์อ่ะเออ
แล้วก็จะทำให้เรากลับมาอีกแล้ว ไม่เอาอ่ะ ease of doing business ไม่เอาเดี๋ยวก็มีครีมกวนแบบ ผิวลอก
อ่ะอ่ะ
ใส่ยาอะไรนะวิกซอนอะไรอย่างเงี้ย
เออใส่แบบว่าสารเร่งสารประหลอดอ่ะแต่คุณชูวัฒน์
เออ
แต่
ในอีกมุมหนึ่งแถวบ้านคุณชูวัฒน์อ่ะอยู่ดีแบบไอ้ร้านหมาล่าก็ไม่รู้อยู่ดีมันมีทุนเยอะไงมันเปิดได้แบบเป็นดอกเห็ดแบบนั้นโอเคมันอาจจะซบเซาไปบ้างก็ตามมันเลยมองว่าอ้าวแต่คนที่มีตังค์ทุนจีนมันสามารถที่จะเปิดได้เว้ยเฮ้ย
เปิดง่ายมาก
เออ
อ่าฮะผมก็ยังงงว่าทำไมเขาเปิดง่ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็แต่ว่าอันนี้ในแง่หนึ่งก็คือว่าการลงทุนแบบนั้นเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมทีนี้คือจะทำยังไงให้เปิดการลงทุนแบบนั้นเยอะๆแล้วก็เกิดการแข่งขันได้อย่างเสรีเต็มที่
อืม อืม
การลงทุนคืออันนี้มันมาจาก FTA ด้วยที่เขาลงทุนในบ้านเราได้เสรีใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าเขาก็คงจ้างเขามีบริษัทนอมินีในการจ้างเปิดมาร่างอะไรต่างๆมีคนไทยเข้าไปถืออะไรเงี้ย มีคนดำเนินแบบเป็นระบบเลยพูดง่ายมีจ้างผลิตเมื่อเรามีคนที่รับทำจ้างผลิตอันนี้ก็จ้างเดินจ้างเป็นนอมินีอ่ะ
อืม
ในการเป็นเจ้าของกิจการรับจ้างเป็นเจ้าของกิจการก็อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วอ่ะทูตหลายประเทศเลยรวมตัวกันในตอนนั้นมีการเมืองก็คิดว่าเขาแบบมีแรงกดดันไล่ตะวันตกเยอะทูตต่างประเทศเขาไม่ได้ทำอะไรมากเขารวมตัวกันสัก10
อืม
กว่าประเทศมั้งแล้วก็แถลงในประเทศไทยนะ
อ๋อจำได้จำได้
เรื่อง ว่าด้วยเรื่องธุรกิจอย่างเดียวเลย
อ่าใช่
ว่าประเทศนี้ไม่เหมาะกับการทำลงทุนเพราะธุรกิจเพราะว่าอุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน
อืมอืม
อืม
เขาพูดแค่นี้เรื่องนี้เรื่องเดียวในยะมันเป็นเรื่องการเมืองตอนนั้นแต่ว่าเอาเข้าจริงๆมันสะท้อนว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขาอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยนะแต่อุปสรรคมันมหาศาล
อืม อืม
อืมอืม
อืม
ไม่ใช่แค่ไอตัวหนังสือราชการต่างๆที่จะต้องขอ1.8 ล้านเท่าที่เราคุยเนี่ยไม่รู้กี่หน่วยงานแล้วเนี่ยมีเรื่องบุคลากรด้วย
อืม
อ่า
คนของเขามาเราคิดแค่คนของเขาให้ใบอนุญาตแค่ของเขาเอาแล้วคนลูกเมียเขาต้องมีนะเว้ย
อืม
การศึกษาต้องมีนะ
ใช่
อืม
ทั้งหมดนี้ไม่มีเลยในประเทศนี้ไม่อำนวยความสะดวกเท่าไหร่เลย
อืม
มีความพยายามจะทำอันนั้นแขกย้อนกลับไปดูโครงการแลนบริดจ์อันเก่า
อืม
ตั้งแต่สมัยคุณชาติชายแล้วก็ต่อสมัยคุณชวนนิดนึงอะค่ะ
เออ
คือตอนนั้นน่ะกะว่าจะทำแบบครบวงจรน่ะมีโรงพยาบาลมีโรงเรียนอินเตอร์มีท่าเรือมีถนน
อ๋อ เหมือน Eastern Seaboard ยิ่งกว่านั้น
มีถนน 8เลน Eastern Seaboard
อ่าอ่า อ่า
เราเคยนะเราเคยจะมี Ease of Doing Business แล้วก็
อือฮึ
เหมือนต้อนรับขับสู้เปิดประตูรับนักลงทุนแล้วก็ทำหับใหญ่
อืม
แล้วนั่นนะคะพอมันมีรัฐประหารมีอะไรมันก็ชะงักงานไปแล้ว
ใช่
mindset คนเปลี่ยนนะทุกครั้งที่มีการรัฐประหาร mindset คนน่ะกลับไปเป็น conservative
ใช่ แล้วที่สำคัญก็คือว่าในยุคนี้ที่ธุรกิจเป็นดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่มีการทำธุรกิจที่ง่ายขึ้นแบบนี้ การจดทะเบียนธุรกิจแบบไร้พรมแดนมันเกิดขึ้นแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องจดทะเบียนในประเทศไทยในการทำแอปขึ้นมาสักแอปหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้นะหลายบริษัทที่ทำด้าน
อืม
tech ไปจดทะเบียนที่สิงคโปร์
ใช่แต่มาค้ากำไรจากประเทศไทยนะ
ใช่ นี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีการแก้ปัญหานี้ มันก็เลยทำให้เงินที่มันควรจะเข้าประเทศไทย ความรู้ที่ควรจะมีการอบรมกับบุคลากรของคนไทยมันหายไป ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ภายใต้คุณเศรษฐาเนี่ยมีความพยายามในการที่จะแก้ปัญหาสิ่งที่เรียกว่า ความสะดวกในการพิจารณาอนุมัติและการให้บริการกับประชาชน ล่าสุดนะครับเมื่อต้นเดือนเมษายนมีการอนุมัติร่างพรบนี้แล้วผ่านครม.ไป
ค่ะ
ซึ่งทีมนี้มีอาจารย์ธงทองจันทรังสุเป็นคนดูแล้วก็ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวนะที่อาจารย์ธงทองที่แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปเคลียร์
ใช่
อืม
โหนู่นนี่นั่นอ่ะ
คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าคุณแขกเขาเท้าความมาตั้งแต่สมัยชาติชายเนี่ยจริงๆมันก็มีความพยายามนะคือเรื่องนี้ไม่ง่ายรัฐบาลประยุทธ์เองเนี่ยซึ่งมีอำนาจเผด็จการเต็มที่เนี่ยนะก็ยังทำเรื่องนี้ยากจำได้ไหมว่าเอาบวรศักดิ์มาเป็นประธานปฏิรูปกฎหมาย
อืม
อืม
บวรศักดิ์เคยตอนนั้นตีข่าวใหญ่เลยว่าจะทำอะไรนะ regulatory guillotine
อืมอืม
อืม
ก็คือกิโยตินกฎหมายทั้งหมดใช่ไหม
อืมอืม
อืม
หรือทิ้งหมด
ซึ่งคนที่
อืม
เป็นเจ้าภาพเรื่องนี้และพูดเรื่องนี้มายาวนานมากอีกคนหนึ่งคือคุณโภคินพลกุล
พลกุลใช่
อ่า
คือไอ้เนี่ย
อืม
regulatory guillotine เนี่ย
แปลว่าระบบราชการมันใหญ่มากใหญ่
คุณโภคิน
เออ
ใหญ่จนกระทั่งมันไม่ยอมให้แก้มันไม่ยอมให้กระทั่งแม้ว่าอำนาจเผด็จการอย่าง
อืม
บวรศักดิ์เป็นประธานปฏิรูปกฎหมายอำนาจประยุทธ์ยังทำอะไรไม่ได้เพราะนั้นเรื่องนี้ไม่หมูฮะ
อืม
และเหตุที่ต้องเกียวตีนคืออะไรรู้ป่ะ กฎหมายพวกนี้มีเป็นพันๆข้อเลยคุณผู้ชม
ใช่
มีเป็นพันๆฉบับ ถ้าจะเอาเวลาของสภามายกเลิกกฎหมายทีละฉบับอะเขาบอกว่าใช้เวลา3 ชาติครึ่ง
อืม
ตายแล้วตอนนั้น 10 ก้าวไกลก็ไม่พอใช่ไหม
<laughs> คือตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่อะก็ยังแก้กฎหมายพวกนี้ไม่จบเขาเลยต้องการกิโยตินกฎหมายหมายความว่า ต้องระงับใช้กฎหมายพวกนี้ชั่วคราว
อืม
คือต้องออกหนึ่งคำสั่งกิโยตินคือให้กฎหมายพวกนี้ถูกระงับ
ใช่และถ้าสมมุติว่าทำอะไรไปแล้วมันไม่กระทบกฎหมายเลยนะกฎหมาย
อืม
อืม
นั้นจะยกเลิกไปโดยปริยายแต่ถ้า
ใช่ใช่
อืม
5ปีมีผลกระทบหรือ2ปี กฎหมายนั้นถึงจะ active อะไรมันต้องมีวิธีการจัดการแต่
ใช่ เออ
เออ
ว่าภาพรวมเนี่ยผมอยากจะไล่ภาพก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราทำ wallet แล้วมันก็โดนต้านใช่ไหมว่าเราต้องไปปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจสิเพื่อส่งเสริมเพื่ออะไรเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของเราเพิ่มศักยภาพการผลิตของเราประเด็นก็คือว่าการลงทุนของเราเนี่ยส่งออกก็ลดลงใช่มันมีปัญหาเรื่องศักยภาพของเราว่าเราต่ำกว่าเราต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปแล้วเพราะว่าสินค้าโลกใหม่เนี่ยมันไม่มีเลย
อืม
อืมอืม
อืม
เพราะสินค้าโลกใหม่ไม่มีเพราะอะไรเพราะเราไม่มีเทคโนโลยีเราไม่มีเทคโนโลยีเพราะอะไรเพราะการลงทุนใหม่ๆไม่เข้ามาการลงทุนใหม่ๆไม่เข้ามาเพราะอะไรเพราะระเบียบพวกนี้ไง
อืม อืมอืม ใช่แล้วระเบียบพวกนี้เนี่ยมันทำให้คนเราขาดความคิดสร้างสรรค์เรามักจะเป็นการตีกรอบว่าถ้าไม่มีอยู่ในกฎหมายคุณไม่สามารถทำได้ทั้งที่เนี่ยถ้าไม่อยู่ในกฎหมายมันควรทำได้ก่อน
ใช่
แล้วถึงค่อยถ้ามามองคิดว่ามันเกินการควบคุมก็ออกกฎหมายมาบังคับ
ใช่
อืม
อีกทีนึงแต่ว่าของเราเนี่ยกฎหมายไม่เคยว่าไว้ถือว่าทำไม่ได้มันไม่ใช
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องปากท้องเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพนี่แหละใครใคร่ค้าค้าใคร
่ เออ
อันนี้
ใคร่ขายขาย
อันนี้การใช้กฎหมายเราแปลกมากเพราะว่าแขกนึกถึงกฎหมายค้าประเวณี
อืม
เช่นในประเทศสิงคโปร์ถ้าแขกจำไม่ผิดนะคะหรืออินโดนีเซียอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีกฎหมาย ลงโทษไม่มีกฎหมายว่าการค้าประเวณีผิดแต่ก็ไม่ได้บอกว่าถูกกฎหมายนะ
ฮะ
อืม
คือแค่ไม่มีกฎหมายอะ
อืม
ดังนั้นน่ะ การค้าประเวณีไม่มีโทษทางอาญา
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งการไม่มีกฎหมายแปลว่าไม่ผิดเข้าใจปะ
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
แต่ของประเทศไทยอะถ้ากฎหมายไม่ได้บอกว่าถูกแปลว่าผิด
เออ
แปลกไหม
เออแปลก
แปลก ใช่
อันนี้แปลกคุณผู้
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องสิทธิ
อืม
ชม
เสรีภาพจริงๆ
เออ
ตามหลักแล้วถ้ามันไม่มีกฎหมายคุณต้องทำได้เลย
อืม
อัตโนมัติอยากจะทำอะไรทำ
เออ เออ
อืม
แต่ถ้ามันมีกระทบแล้วมันก็จะมีกฎหมายมาควบคุมใช่ไหมแ
ถูกถูก
อืม
ต่บ้านเรามันวางกฎหมายเลยอะไรที่ไม่อนุญาตห้ามทำ
ใช่อะไรที่ไม่มีท่านทำ
อ้าว อ้าวแล้วคิดดูนะว่าตอนนี้เนี่ยพอเห็นผมบอกว่าพอเราเป็นโลกดิจิตอลทุกอย่างมันต้องเกิดจากเทคโนโลยีผลักดันความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นแต่ว่าพอคุณไปออกกฎห้ามทำนู่นห้ามทำนี่คลาวต้องมีการสมมติต้องมีซึ่งเซ็นเซอร์แบบเนี้ย
ฮะ
ใครจะไปลงทุนในประเทศไทย
ใช่
เออ
ก็อันเนี้ยเป็นเรื่องลำบากครับผมว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ใครที่บอกว่ารัฐบาลนี้ไม่พยายามแก้โครงสร้างเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องโครงสร้างสำคัญเลย
อืม
อืม
ทั้งเป็นโครงสร้างทางเศรษฐกิจทั้งเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพโดยตัวมันเอง
อืม
ครับ
ทั้งเป็นเรื่องทำให้ประเทศนี้อยู่ในเวทีโลกได้ขนาดไหน
ที่สุด
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปนะครับจะเห็นผลเมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับเราเชิญอาจารย์ธงทองจันทรังสุซึ่งตอนนี้เนี่ยทำงานในหลายคณะของรัฐบาลนะครับมาคุยกับเรามาคุยกับอาจารย์ในช่วงหน้าครับ
ค่ะ
คันแล้วไม่ต้องเกาใช้กันเกาเวียนหัวไม่สดชื่นใช้กันเกาเลิกจกยาหม่องบอกลามือเลอะใช้กันเก่าบามสมุนไพรแบบแท่งพกพาง่ายขนาดกระทัดรัดแต่สรรพคุณอัดแน่นเต็มแท่งทาจุดไหนดมเมื่อไหร่ก็สะดวกไม่เลอะมือบรรเทาอาการคันตามผิวหนังบรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อยดมบรรเทาอาการเบลอวิงเวียนศีรษะใช้ทาบีบนวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยดมแล้วสดชื่นพกง่ายใช้ระหว่างวันผลิตภัณฑ์โอท็อป Made in Thailand สินค้าจากภูมิปัญญาชาวบ้านทุก1ชิ้นรายได้กระจายสู่ท้องถิ่นกันเก่าชิ้นละ159 บาทสั่งซื้อได้ทาง voicetv.shop หรือโทร 02 114 8114